Lenovo X สิบห้า Pro อะครับหูฟังที่ผมว่ามันเป็นหูฟังที่เหมาะกับ เอาไว้สำหรับฟังเพลงนะครับ เพราะว่าเป็นหูฟังที่ให้เสียงเบสที่กำลังดีนะครับ ไม่หนักมาก แต่ว่ามันกำลังเป็นแบบละมุนละมุนกำลังฟังเพลินๆเลย แล้วก็ในส่วนของเสียงร้องเองเนี่ยมันก็ทำให้เสียงที่ ไม่แสบหูนะครับ ไม่แหลมจนเกินไปนะครับ รู้สึกว่าเขาจูนมาค่อนข้างดีนะค่อนข้างโอเคเลยระหว่าง ระหว่างเสียงเบสกับเสียงร้องเพลงนะครับทำให้เป็นหูฟังที่ผมว่า มันเหมาะนะเอาไว้ฟังเพลงฟังเพลินๆได้เลยนะครับ อารมณ์ก็เหมือนกับการที่เหมือนเอาลำโพงมาไว้ใกล้ๆหูอะ แต่ว่าเขาปรับจูนให้มันเสียงมันออกมาพอดีแล้ว ไม่ทำให้แบบเป็นอันตรายต่อหูนะครับ หรือไม่ดังเกินไป มันก็พอดีนะฮะแล้วมันก็ยังเป็นหูฟังที่รับเสียงภายนอกได้ดีครับ เวลาใส่หูฟังแล้วสามารถที่คุยกับคนอื่นรู้เรื่องนะครับ เมื่อกี้ก็มีคนมาขายลอตเตอรี่ก็ยัง คุยได้รู้เรื่องนะฮะแล้วตอนนี้คือผมรอรถ อยู่สถานีนะครับ เตรียมเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ย คือ ไม่ต้องกลัวตกรถนะครับ เพราะว่าเวลาเขาประกาศเนี่ยเสียงมันก็จะได้ยินหมดได้ยินตลอดนะครับ ไม่มีปัญหาในตัว เสียงที่เขาประกาศนะครับ ก็สบายครับ ก็คือเป็น หูฟังที่ ฟังเพลงได้เพลินๆนะฮะฟังเพลงเอาเพลินได้นะครับ ในลักษณะเป็นอย่างนี้ฮะดูลำโพงมัน ดอกลำโพงมันใหญ่มากนะครับ นี่ฮะแล้วมันก็ใส่อยู่นอกหูใส่ง่ายนะครับ เนี่ยแค่สวมเข้าไป ก็ใส่ได้แล้ว นี่ฮะ มันใส่ง่ายใส่ง่ายถอดง่าย นะครับ นี่ไม่ยากเลย แต่ว่ามันง่ายแต่ว่ามันกระชับนะ ไม่หลุด นี่เขย่าหัวไม่หลุดนะฮะ ใส่ง่ายสบาย ฟังเพลงเพลินเลยตอนนี้รอรถสบายๆครับ ก็เขาเรียกมาปุ๊บก็ได้ยินเสียงเข้าหมดตลอดนะครับก็ราคาก็อยู่วันสามเก้าเก้านะครับ ผมว่าคนที่ชอบฟังเพลง ผมแล้วก็ไม่ชอบให้มีอะไรเสียบเข้าไปในรูหูอะให้ตัวนี้เหมาะเลยนะครับ เสียงดีมากครับเสียงดี แล้วเมื่อกี้กำลังอัดอยู่ก็มีเสียงโทรเข้ามาพอดี แล้วก็เสียงชัดมากครับ รับสายได้ปกติ แล้วเสียงที่เข้ามาเนี่ยชัด แล้วปลายสายก็รับได้ได้ยินเสียงเราชัดเจนเหมือนกันนะครับ สามารถกดรับได้เวลามีสายเข้านะฮะ สนใจก็ลองกดดูที่ตะกร้านะครับ มันมีอยู่สามสีให้เลือกนะฮะ ก็ลองดูครับ ชอบสีไหนก็เลือกดูนะครับ ฮัลโหล อ่า อยู่ศูนย์แล้วมาฮอดละ ตอนนี้ยอดศูนย์ละ